ครับสวัสดีครับ อันนี้ครับมาใส่มองอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้มาลงซี่แล้ว หลังจาก หายไปเป็นเดือนแล้วว่าบ่ได้มาลงนี่ใส่บ่ถือก็เลยบ่ได้มาลงมื้อนี้ไปใส่แต่เบ็ดช่วงนี้ก็เอามองห่างมาใส่ครับ มองเจ็ดเซนครับ
เป่าไว้
อืม
อันหมดแล้วเป่าไว้
เดี๋ยวนี้ก็มองห่างใส่ตัดเลยครับ ครับหลังจาก
และเฮียงกันอยู่นั่นดิ
เขาสูบน้ำซี่ครับสูบน้ำ
เออ
ใส่ฟัง สูบน้ำ ใส่เขานับปัง น้ำกระบก นี่ก็เลยมาใส่มองหาปลามันแลน เออมองเกี่ยว มองมาอยู่แต่บางสลายและลายแบบนี้ ฟอร์มมีน้อยแต่เนาะพอไปนอน เคยเห็นบ่น้ำไหลขึ้นเทิง ครับเขาสูบน้ำ ใส่เขานับปังครับอยู่เทิง น้ำไหลขึ้นเทิงเลย สิฮอดเดือนมีนา ทันบ่ล่ะ เออกันฮอดเดือนมีนานี่ น้ำแห้ง แห้งอีกเลยแหละปีนี้ นาปีกายเขาบ่ได้เฮ็ดนาปังเขาบ่ได้สูบยัง มาแห้ง มาแห้งช่วงอ่าเขานาปีเว้ย
ถามเขาก็บอก
เออ
ถามอยู่เครื่องสูบมันอยู่ลึก
มองมองเขาเลิกแล้วเอาจนจนแห้งหมดเนาะ
เออต้นแห้งบัดนี้ฝนก็ตกมันน้อยๆเขาสูบได้
เออ
เอาเฮาก็ฝนตกมันน้อยๆสูบบ่ได้ได้บาด มันมองแปดศูนย์จะครึ่งก็น่ะ
เขาก็อยู่ใต้เขื่อนนั่นนะ เขาก็อยู่เทิงเทิงเขื่อนเขาก็ถึก
มองยังก็มองยังดอกเด้อพอเอ้ย มันมีเล่เลยบัดนี้
พอสิบหัวบ่ล่ะ
ฮะ
พอสิบหัวบ่ล่ะ
โอ้หลายตัวมันใส่หมด
บ่สิใส่มื้อนี้นะ
นะ มันท้องว่างเขานี่ วางใจกันมองนี้ผมเคยตอบดีเลย แต่ศูนย์มันหนีสัตว์ดียังยังเลยตัว ไอ้ใส่ว่าทางตื่นว่าแถวตื่นออกหมดเพื่อนเว้ย
โอ้ มองอ่ะครึ่งนึงอ่ะตัวนี้สั้นแห้งเถอะ นี่แหละ
โอ้ยร้อนคนหนึ่ง
สั้นนั้น
หนึ่งสั่นน้ำมันสั่นเนาะ
บ่ว่าตัวนั้นยาวได้ครึ่งหัน แล้ว เวลาตัดบ่ได้วัดเด้ได้วัดครึ่งเลย
มองไปเลยเนาะ
บ่แม่นบ่มีปลอมมองปิ้วเฮ็ดเจ้าของ
ของแล้ว เก่าแล้ว
บ่ได้นับเลยกะกะแบ่งแบ่งก็ใส่เลย
สั่นมันเงาขังนี่
อู้นี่ ว่าไม้บักยาวนี่ยัง บ่ฮอด เลิกเลิกเลิก น้ำแถวนี้สิอยู่ นี่ เป็นสิบศอกพุ่นว่านี่ โอ้มองครึ่งนึงมาอยู่ได้ครึ่งซี่เว้ย
เขาสั่นก็มองแปดศูนย์
อืม
มันหมดพวกคน
นี่มองบ่สุดซี่ครับเอาเสือกโต ให้มันสุดซี่ครับสันบ่มีหมองมัดเสือก มัดเท้ามอง